สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ พามาชมบ้านพูลวิลล่า ที่ติดริมหาดแบบห้าห้องนอนเกรดพรีเมียม บริการแบบโรงแรมเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดหัวหิน อยู่บริเวณทำเลอยู่ตรงช่วงสนามบินครับ หรือตรงก่อนลงอุโมงค์เราจะเข้ามาถึงก่อนตัวที่เข้าตัวเมืองหัวหินนะครับ บรรยากาศจะให้ริมทะเลแบบหาดส่วนตัวแบบในรูปเลยนะครับผม นี่ครับสระว่ายน้ำแบ่งเป็นสองโซน โซนตรงนี้จะเป็นโซนจากุซี่ ตรงนี้จะเป็นลงทางลึกแล้วก็มีที่นั่งเล่น แบบกระจกให้ดูด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีเตียงอาบแดด นะครับผม พร้อมสนามหญ้าเล็กๆริมทะเล พร้อมกับทางลงหาดนะครับ วันนี้ที่เรามาถ่ายกันตอนจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับ น้ำกำลังจะลงนะครับ ในช่วงนี้ของหัวหิน นะครับผม อ่า ก็จะเป็นหาดแบบนี้ครับ เดี๋ยวน้ำลงก็จะหาดค่อนข้างกว้างเลยครับสำหรับที่นี่ นี่ครับ บรรยากาศด้านหลังจะเป็นบ้านสองชั้น ข้างบนเป็นดาดฟ้า นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นทั้งหมดสามห้องนอนและข้างบนสองห้องนอนนะครับผม นี่ครับ ที่นี่บรรยากาศตกแต่งดีนะครับ แล้วก็ ให้ฟีลลิ่งเหมือนอยู่โรงแรมห้าดาวเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแต่ละห้องกันครับผม เข้ามาในตัวบ้านนะครับ ของห้องด้านแรกนะครับ จะเป็นกึ่งๆ master villa นะครับ ที่ให้ ชุด รับแขกส่วนตัวหนึ่งชุด พร้อมซิงค์ล้างจาน มินิบาร์ แล้วก็ห้องนอน ส่วนตัวขนาดใหญ่นะครับ ให้วิวทะเลแบบนี้เลยครับผม พร้อมสระว่ายน้ำ มีการเปิดเพลงบรรเลงต้อนรับแบบเพื่อความผ่อนคลายด้วยนะครับผม และห้องน้ำเนี่ยครับ จะเป็นห้องน้ำที่ มีอ่าง อาบน้ำแล้วก็เห็นวิวด้านนอกด้วย แล้วก็มี rain shower แยกเปียกแห้งให้อีกชุดหนึ่งด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีก ห้องนอนด้านหลังของตัวอาคารนี้กันครับ นี่ครับ ระหว่างทางเดินนะครับ ของหลังนี้นะครับ จะมีที่นั่งเล่น นะครับ แล้วก็ เป็นการเดินแบบ outdoor นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูห้องนอนในส่วนห้องนอนห้องที่สองกันครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ อ่าเปิดเพลงต้อนรับ พร้อมโซฟาสามารถกางเป็น sofa bed ได้ที่นี่จะให้เตียงขนาดห้าฟุตสองเตียง นะครับผมอ่า แล้วก็ห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ ห้องน้ำในตัวที่นี่จะมีโซนด้านนอกด้วยนะครับค่อนข้างน่ารักเลยแล้วก็ให้กระเบื้องสุขภัณฑ์ต่างๆแล้วก็มีเทียนหอมให้ด้วยนะครับ ให้กลิ่นที่สดชื่นเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องนอนห้องที่สามกันครับ อ่าถอยมาดูห้องนอนห้องที่สามกันครับ ห้องนอนห้องที่สามจะอยู่ติดกับห้องนอนห้องที่สองจะให้ feeling เหมือนกันเลยนะครับการตกแต่งเตียงห้าฟุตสองเตียงมี sofa bed มีทีวีให้นะครับแล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันห้องน้ำจะตกแต่งสไตล์เดียวกันเลยครับผม นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องส่วนกลางเนาะมีห้องคาราโอเกะด้วยด้านหลังครับ นี่ครับอันนี้เราห้องนอนห้องที่สองห้องที่สามแล้วตรงนี้จะเป็นโซนบาร์บีคิวแล้วก็มีเก้าอี้พับนะครับสามารถไปเซตได้ว่าเราจะนั่งทานตรงไหนจะเซตริมทะเลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังกลางวันอยู่ยังร้อนอยู่แนะนำครับให้เข้ามาที่ห้องนี้ครับ นี่ครับตอนเช็คอินใหม่ๆเราสามารถเข้ามาในห้องนี้ได้แบบว่าแอร์เย็นเพราะที่นี่เปิดแอร์ก่อนลูกค้าเช็คอินเขาจะเตรียมห้องไว้ให้เย็นฉ่ำรอลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยให้เรียบร้อยเลยครับห้องนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะครับเป็นชุดขนาดไม่ใหญ่มากแต่ว่าสามารถร้องเพลงได้นะครับผม เป็นสมาร์ททีวีนะครับบรรยากาศจะเป็นวิลล่าแยกออกมาพร้อมตัวนี้ครับโต๊ะทานอาหารข้างใน แล้วก็ยังมีโต๊ะพูลครับผมลานกิจกรรมในช่วงกลางวันก่อน แดดร่มลมตกแนะนำให้ใช้บริการห้องนี้ก่อนได้เลยนะครับช่วงกลางวันแล้วก็จะมีถังน้ำแข็งมีห้องน้ำส่วนกลางให้ด้วยครับ ซึ่งไม่ต้องเดินไปห้องอื่นเลย นะครับห้องนี้จะเป็น ห้องน้ำแบบสุขภัณฑ์อย่างเดียวไม่สามารถอาบน้ำได้ นะครับที่นี่จะมี slipper ให้ทุก ที่ทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะครับแล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่สามารถใส่เบียร์ได้แบบว่าไม่ต้องไปใช้ตู้นั้นได้เลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องครัวกันครับ อันนี้จะเป็นครัวไทยนะครับซึ่งเป็นครัวโอเพนนะครับ สามารถทำกับข้าวได้เต็มที่เลย เนี่ยครับ มีอุปกรณ์แก้วน้ำจานชามให้ค่อนข้างครบเลยครับผมชุดแก๊สซึ้งนึ่งปูแล้วก็ด้านนี้จะเป็นทางเข้าของตัวบ้านเนาะ นะครับตัวบ้านตรงนี้จะมีลานจอดรถในร่มให้ด้วยครับ แล้วก็จอดได้ข้างหลายคันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นสองกันครับ โอเคเราขึ้นมาในส่วนของชั้นสองกันแล้วนะครับจะมาดูห้องนอนห้องที่สี่และห้องที่ห้าครับผม ห้องนอนห้องที่สี่ครับ อ่า ห้องนี้จะได้วิวทะเลแบบเต็มๆเลยนะครับ ได้เตียงห้าฟุตขนาดสองเตียง นะครับ เปิดแอร์เย็นมีที่นั่งเล่น แล้วก็มีดนตรีบรรเลง ฟังต้อนรับด้วยนะครับ และที่จุดไฮไลท์ของที่นี่จะเป็น เตียงอ่าอ่างอาบน้ำที่ take view ทะเล ได้ทั้งวันนะครับ มีที่วาง iPad หรือว่าวางหนังสือให้บริการด้วย ตรงนี้จะเป็น terrace ที่มองไปไล่ตัวอาคารไป จนสุดทางก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำกับตัวทะเลเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำในตัวที่นี่ด้วยนะครับ ที่นี่มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องด้วยเช่นกัน ที่นี่จะให้เป็นห้องน้ำในตัวที่ rain shower แล้วก็สุขภัณฑ์ครับ ซึ่งอ่างอาบน้ำห้องนี้จะแยกตัวออกมาด้านนอกเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่ห้ากันครับผม อ่า เราเข้ามาแล้วครับ ห้องนอนห้องที่ห้าครับผม ทุกห้องจะให้บรรยากาศเหมือนกันเลยนะครับ ฟังก์ชันเดียวกัน เตียงขนาดห้าฟุตทั้งสองเตียงเหมือนกัน บรรยากาศห้องน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มุมนี้จะเห็นมุมอีกมุมนึงของตัวบ้านนะครับผม อ่า ห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันครับ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ นะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand ดอท คอม ได้เลยนะครับผม มาพักบ้านบรรยากาศหรู ติดริมหาดส่วนตัวที่หัวหินกับเราครับ เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand ดอท คอม ครับผม